คนให้เข้ากันก่อน หมูเหนียวอะ จะเป็นความกะละมังโชว์นี่ <laughs> หล่นโบะแหแล้วเลย เด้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  เอาปากเอาเอาเอาปากเด็กไว้ <laughs> คนครับคนนั้นดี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  สวัสดีครับทุกคนครับปานมาครับครัวเมืองรถมาครับเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศดีท้องฟ้าสดใสครับใครอยากกินลาบจีนครับ เพราะว่ามีเครื่องในงัวอยู่ละถุงนะครับกิโลนะครับเดี๋ยวจะแกงอ่อมครับแกงอ่อมมันก็ต้องกู้กับลาบครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อจีนไปลาบกันดีกว่าเพื่อนๆวันนี้หิวมากหัวแม่มือแดงแน่นอนครับผม ลาบจีนกับแกงอ่อมครับไปตัวผมมาครับผม นี่ครับมาซื้อขำเขียงแล้วครับทุกคน เอาพักนี้ไปมัดหนึ่งเพื่อน ไง จะรอจีนเนาะครับ นี่ทุกคนได้แล้วครับ มา ไปเดี๋ยวไปหัวแม่มือแดงกันเลย นี่ครับทุกคนนี่ขวดในของเราครับ วันนี้แกงอ่อมเครื่องในครับแน่กับกินลาบมะเมาะอ้าวปอกไว้ทำการซอยครับผม เดี๋ยวให้ต้มแกงอ่อมก่อนเนาะ นี่ครับขวดในของเราครับผม นะ ประเดิมเขียงไหมครับทุกคนปัดโทพอเขียงกะ โอ้โถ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 เน็ตเน็ต <laughs> ลาบมันต้องลาบจีนเขียงไว้หรอซอยจีน ถ้าเป็นลาบห้านี่แล้วเลยนะ <laughs> นี่ครับเครื่องใน
เสียของหมด
เสียเขียงหมดเลยกะเราถ้าลาบห้าซอยพักนี่แล้วเลยนะนี่นี่นี่ ต้องแหกกับจีนครับผมนี่เดี๋ยวเอาซอยเครื่องในครับ อันนี้เราจะทำการแกงอ่อมครับผมเอาแบบง่ายๆครับใจพริกลาบล้วนๆ นี่ครับซอยไปเรื่อยๆครับครัวในของเรา นี่ ช่วงนี้แมงวันหนักน้อยเพื่อนๆแหมกวนนี่ครับซื้อมาเปิ่นแถมเพี้ยกับเลือดมือครับ นี่ซอยเรียบร้อยครับ นี่ เราจะพัดน้ำพริกลาบหอมๆนะครับ ใส่น้ำมันหมูลงไป วันนี้มีน้ำมันพืชครับ ทำได้แบบง่ายๆนะข่าหอมขาวครับ หากหอมป้อม ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็นี่ครับพริกลาบครับ แกงอ่อม อ่า วันไหนพร้อมยังวันไหน อ่า กินหอมมากกินมาละกินมาละ ตอนนี้ครับ หัวในของเราใส่ลงไป เดี๋ยวเป็นแกงอ่อมคนเดียวนะครับ คนครับผม เดี๋ยวสักกำกับมัน หมวกมันตึงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำครับเพื่อนๆนี่ครับก๊กส่วนที่เหลือครบแล้วนะ อะไรไม่รู้มัน โอ้โหตากล้องพอใกล้ๆครับกินหอมมาก ดอก คนในของเขาครับตับเครื่องในไอ้ยำหัว แกงอ่อม กดเลยครับ หมวกมันตึงๆเดี๋ยวผมจะใส่น้ำครับผม ตอนนี้ก็ ละไว้ก่อน นี่ครับ ยีสมุนไพรเข้าไปครับโอ้โหหญ้าหวานหญ้าหวาน กินแล้วอารมณ์ดีครับ เอาละครับ บอกครับ นี่ครับทุกคนจีนของเขาครับสดๆซื้อมาตะกี้ครับดอกอันนี้เป็นจีนควายนะครับนะ อ๋อนี่อือควรไหนปุสุนบุญยังคือยังคือนี่ตับสดๆครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาลาบครับผม ไปพ่อครัวของเรา จัดการลาบครับ อ่ะ ตุบกันเนาะ
ตีให้เส้นมันแตก
สูตรนี้ครับเหนียวแน่นอนครับ นี่ทุกคน เริ่มตึงๆห้ำๆเข่ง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 นี่ครับหน้ามันเริ่มออกแล้วเพื่อนๆนี่เนาะ อ่า นี่ครับแกงอ่อมของเขาครับคนไปสักกำครับผม อืม นี่ มันล้ำจะไปไหนเสีย แล้วก็ไม่รีรอเติมน้ำเปล่าลงไป นี่ครับแกงอ่อมแล้วครับผมง่ายครับทุกคน มือลาบของเราครับวันนี้ ยีเคียงมีแล้ววันนี้
เจ้า
กินข้าวหน่อยวันนี้
เข้า
นี่ครับโอ้โห ยีดงามๆเลยครับฟังเสียงเขียงแน่นๆ ไปเลย ต่อไปก็โรยเกลือครับก่อยน้อยก่อยน้อยแมงวันหนักนอนหน้านี่ แล้วก็ เลือดครับผม แล้วก็ลาบครับผม เขียงลั่นเขียงลั่น แน่นจดเนาะเขียงนี่ ไปปรุงกันเลยครับเพื่อนๆอย่างแรกใส่เกลือไปก่อน เกลือเล็กน้อย แล้วก็ ผงปรุงรสครับ จะหมดแล้วนี่ ใส่เข้าไป ซอสปรุงรสนิดหน่อย ซอสหอยนิดหน่อย เริ่มมาเป็นแกงอ่อมแล้วครับแล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้เลือดครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ เลือดครับใส่เข้าไป แล้วก็นี่ครับเพี้ยครับ ขมจำลอมใส่เข้าไป ไง แล้วก็ คนครับผม คนๆเลยครับ แกงอ่อมของเรา รออย่างเดียวครับเพื่อนๆ นี่ครับได้ตีแล้วครับ ใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ขี้แข็งไปเอานัก
มันจะสว
<laughs> มันจะสวัก <laughs> นี่ครับ พักไว้ก่อนเดี๋ยวเต้ยๆเดี๋ยวมาซอยควนไอกันเพื่อนๆ นี่ครับครัวในของเราครับเดี๋ยวเราจะไปทำการลวกสะดุ้งเนาะ เอาสะดุ้งนะ
ครับ ลูกสะดุ้ง
ลงปุ๊บออกปั๊บ
มัน
ซอยขวดใน วันนี้แหกเขียงไม้ครับได้เขียงมาใหม่ครับต้องลาบครับผม ซอยผักกันเลยครับมีผักพอครับพ่อครัว ต้นหอมผักชี ผักไผ่หอมดวนเนาะ นี่ผักไผ่ หอมดวนนี่ หรือสาระแหน่ สาระแหน่อ่าซอยครับผม อันนี้หลวดใส่ดึงแกงอ่อมใส่ดึงลาบเลยนะ
มีสองอย่าง
เออ ซอยไปครับ ผักใบเขียวครับมีประโยชน์ครับผม นี่ครับทุกคนแกงอ่อมเฮาเดือดแล้วครับตะกี้ปอกหัวลักไปเอาใบอย่างหัวครับมาใส่นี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 ่ <laughs> อ๋ออ๋อจีนของเขาครับโทษโทษโทษแกงอ่อมเครื่องใน ลาบควายตัวดำดอกมันตึงปึงกันขนาดไหนเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเอาเพี้ยก่อนครับ อ่าบอกเพี้ยก่อน อืม บอกเหมือนได้นะครับเพื่อนๆพลาดข้างมาแตกโบะนี่แล้วเลยนะ ลวกเพี้ยนี่มันต้องเสียนหน่อย <laughs> โอ้เข่งละเข่งละ พอแล้วครับ นะเอาเพี้ยออกครับผม ต่อด้วย หัวในของเรานี่ครับ โอ้ลืมลืมลืมตับตับสดตับสดพี่ มาเอาตับออกแล้วครับ เหลือแต่ขวดในมูนะครับ จ้งลงไป จะไปเนี้ยเมิน นี่ครับพอครับเดี๋ยวมันบักกรอบเพื่อนๆ ตักเลยครับ สะดุ้งสะดุ้งหยงไง นี่นะทุกคน แล้วผมจะทำการนี้ครับน็อกด้วยน้ำแข็งครับเพื่อนๆนี่ เพื่อความกรอบเด้งใส่ลงไปเลยแน่ เด้งแน่นอน หมดเลย แน่ ใส่พริกลาบเข้าไปครับผม สองสูตรสองยี่ห้อ แล้วก็ตามด้วยเพลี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 ยขี้เพลีย ขมจำลำ กลกันครับทุกคน ต่อไปก็ใส่จีนควายของเราลงไปครับผม แล้วก็ก้นครับ วันนี้ลาบกับแกงอ่อมครับเพื่อนๆ คนให้เข้ากันก่อน หมูเหนียว จะเป็นความกะละมังโชว์นี่ <laughs> หล่นโบะแห่แล้วเลย เด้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  เอาปากเอาเอาเอาปากเด็กก่อย คนครับคนนั้นดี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  ต่อไปก็น้ำปลาครับ แล้วก็ A B C D แต่ก่อนเขียนได้ F <laughs> D ยังบ่ได้ได้ F คุณ <laughs> หายแต่หายว่า คนไปครับ นี่ขนาดคนในยังได้ใส่นะเพื่อนๆเหนียวขนาด ใส่ครัวในลงไปครับพักเล็บอีก คนหลอบเดียวเลย เหลือไว้พุ่นเกิงนะ นี่ครับ ครัวในแล้วก็พักครับแล้วก็ก้นต่อครับผม ลาบเหนียวของเขา ไม่ใช่ลาบเสียวนะครับ <laughs> โอ้น่ากินครับเพื่อนๆโทษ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  ปันเขาหนึ่งองค์ขลงควายนอนเนาะโอ๊ตเหมาะขนาดนั้น เดือดครับไปใบมะกรูดลงไปครับผม นี่แกงอ่อมเอาครับไปเดี๋ยวไปตักกินกันเลยครับทุกคน ลาบจีนครับแกงอ่อมควนในครับต้องเปิงกันขนาดนัก นี่ครับทุกคนลาบของเขาครับน่ากินก็โดโดโดตับสดๆครับผมควนในสดก็มีสะดุ้งก็มีครับ ลาบควายตัวดำ อันนี้ แกงอ่อมเครื่องในทอดทอดรมตึงเปิงกันขนาดนะครับ แล้วก็มีนี่ครับมักเพชรครับน้ำพริกกับดีครับผมอันนี้ โจโหลดอกคาครับบะแควนดองครับไปกินข้าวด้วยกันเพื่อนๆขอพักกับของเขาครับโอ้โหยอดบักกอก ผักชีลาวต้นหอม ผักไผ่ผักอะไรเนี่ยแบบปิ้นกันเนี่ยเนาะ โอ้สปะสเปดเนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวตอนด้วยครับเพื่อนๆลาบควายครับผม พอความแล้วใจครับ ได้กิน <laughs> ย่างหอมๆครับโอ้โหอันนี้ถ้ามีครับ น้ำเปล่าๆนะแป่งกึบหนึ่งเนาะเบาะขนาดนักหอมขนาดเดียวนี่ ไปเอายัง เพื่อนองค์ขลงควายนอน โอดลาบ โทษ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 เหนียวขนาดวะเออ อ๋อนี่ผมกำเด้อ มักเผ็ดครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเออ บักปัน ล้ำแต่นะทุกคนหัวแม่มือแดงครับมากินข้าวตอนเลยครับเพื่อนๆลาบควายครับผม ไปนอก นี่ครับมือลาบมาครับโอ้โหโถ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  เหนียวขนาด โอ้โหโถโถ ครับยัง โจโลดอกคา โอ้โหโถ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 
ล้ำแต่นะพี่น้อง
อืม นี่ครับแกงอ่อมของเรา เข้มข้นนะเข้มข้นนะ
ล้ำแต่นะเข้มข้นครับ
มันต้องกู้กันเนาะลาบกับแกงอ่อมนี่มันของกู้กัน นี่ครับบรรยากาศกินข้าวตอนกันครับเพื่อนๆครับลาบครับผมกับแกงอ่อมครับ วันนี้กินกันหลายคนม่วน กินข้าวมันตึงล้ำครับกินข้าวต้องกินหลายๆคนครับกินคนเดียวมันล้ำครับเพื่อนๆลาบกับข้าวเมืองบ้านเฮาครับ ช่วยกันเนี้ยช่วยกันทำแล้วก็มากินด้วยกันมันตึงเหมาะมันตึงล้ำมันตึงม่วนครับนี่ วันนี้หัวแม่มือแดงครับผมหวยบะทูครับเล่นลาบเนี่ยกัน <laughs> ถ้าหวยถูกได้ปุ่นนะ แต่ยังหัวเนาะ
มูทานินนะ
โทษโทษทรงผมนี่จับขนาด
มาครับกินข้าวตอนกันแต่กินแล้วละกัดละ
กัดละ
ฝากทุกคนติดตามช่องผมทุกมาเลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่กดเลย แล้วปลาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ดีมึงเป็นคลิปนี่หว่า
เฮ้ย